สถานการณ์น้ำที่น่าตื่นตกใจในภาคใต้ การเตรียมพร้อมรับมือกับภัยธรรมชาติ สทนช.กำลังเตรียมพร้อมตัวรับมือกับฝนภาคใต้ โดยเร่งเสริมศักยภาพในการบริหารจัดการน้ำอย่างเข้มข้น วันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 ที่โรงแรมแกรนด์ฟอร์จูนนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช ผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ จำนวนกว่า 60 คน ได้มาร่วมกันในการประชุมเพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ และเตรียมความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์น้ำในพื้นที่เสี่ยงภัยในภาคใต้ นายไพฑูรย์เก่งการช่างรองเลขาธิการสทนช.เปิดเผยว่าจากการวิเคราะห์สภาพอากาศร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพบว่าภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงวันที่ 18 ถึง 23 พฤศจิกายน ซึ่งเกิดจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่แรงพัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนรวมถึงคลื่นลมจากทิศตะวันออกจึงนำไปสู่การเตรียมความพร้อมอย่างรุนแรง และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาด จากการคาดการณ์พื้นที่เสี่ยงภัยพบว่าบางพื้นที่ในจังหวัดนราธิวาส ยะลา สตูล สงขลา พัทลุง นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี และชุมพร จะมีปริมาณฝนสะสมมากกว่า 200 มิลลิเมตร ซึ่งอาจก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำท่วมขังในเขตเมือง รองเลขาธิการสทนช.กล่าวว่า การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในภาคใต้เป็นภารกิจที่ท้าทาย เนื่องจากภูมิประเทศที่หลากหลาย และอิทธิพลจากมรสุมต่างๆ ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อภัยน้ำหลายประการ สทนช.จึงตระหนักถึงความสำคัญในการเตรียมความพร้อมอย่างรุนแรง โดยเน้นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน เพื่อป้องกันและลดผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย การประชุมเชิงปฏิบัติการนี้จัดขึ้นในวันที่ 18 ถึง 19 พฤศจิกายน 2568 มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มองค์ความรู้และปรับปรุงศักยภาพของเจ้าหน้าที่และเครือข่ายในการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ พร้อมกับการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงการบูรณาการการบริหารจัดการน้ำในภาคใต้ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือการประชุมนี้จะนำไปสู่การสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างไร จะมีการปรับปรุงและพัฒนาการบริหารจัดการน้ำอย่างไรให้เกิดความร่วมมือและความพร้อมในการรับมือสถานการณ์อุทกภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนโพสต์ และแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกับเรา